แสงตะวันลิสซิ่ง Super Cub สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda Super Cub กันนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Honda ครบครันด้วยสมรรถนะ และมีความประหยัดที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบหัวฉีดแบบ จี พี เอ็ม ไฟว์ ที่พัฒนาระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ขับขี่ง่าย คล่องตัว ทนทานใช้งานได้นาน กระจกเป็นแบบทรงกลม ออกแบบมาทันสมัยที่ควบคู่กับไฟหน้านะคะ ส่วนเบาะเป็นเบาะใหม่ที่ออกแบบมาเป็นยาวตอนเดียว พร้อมมือจับหลังโครเมียม กว้าง นั่งสบาย บรรทุกก็อุ่นใจ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ Super Cub ของเรารุ่นนี้มีหลายสีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ส่วนไฟหน้ารถนะคะ เป็นแบบทรงกลม แอล อี ดี สวยงามทันสมัย ส่องสว่างให้ความคมชัดทุกเส้นทางด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ค่ะ ส่วนโช้คนะคะ เป็นโช้คใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มระยะยุบตัวของโช้คหน้าหลัง รับแรงกระแทกได้ดีค่ะ Honda Super Cub คันนี้นะคะ เขายังมีความโดดเด่น แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับระบบการทำงาน กลไกการทำงานของ Super Cub คันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ระบบการติดของเครื่องยนต์นะคะ เขาจะมีทั้งแบบสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้า ส่วนระบบเกียร์เขาจะเป็นแบบเกียร์วนนะคะ จะมีสี่ระดับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic ระบบกันสะเทือนหลังเขาจะเป็นแบบ swing arm ค่ะ ส่วนล้อของเขานะคะ จะเป็นแบบล้อซี่ ระบบห้ามล้อหน้าจะเป็นแบบดรัมเบรก ระบบห้ามล้อหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกเหมือนกันค่ะ ส่วนน้ำมันที่ใช้กับ Super Cub คันนี้นะคะ จะมีแบบน้ำมันเบนซินที่ไร้สารตะกั่วหรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ออกเทน เก้าห้าเก้าหนึ่ง ที่มีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกๆคน ส่วน accessory หรือว่าชุดแต่งที่ทุกคนอยากจะเอาไปแต่งกับ Super Cub คันนี้มันก็มีให้เลือกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังลมหน้าสีใสนะคะ หรือว่าคิ้วแต่งบังโคลนหน้าตะกร้าก็สามารถที่จะเอามาไว้กับด้านหน้าได้นะคะ แล้วก็จะมีบาร์อเนกประสงค์ ตะแกรงเหล็กท้ายเบาะนะคะ Super Cub คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเลิศจริงๆค่ะ